เพราะการเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องดูแลคนในครอบครัวในทุกๆเรื่อง และที่สำคัญต้องดูแลตัวเองไม่ให้เจ็บป่วย เพื่อให้คนในครอบครัวจะได้ไม่ลำบาก หรือมีภาระค่าใช้จ่าย อยากได้ความคุ้มครองดีๆ มาเป็นตัวช่วย support ตรงนี้จัง ดูแลคนที่คุณรักด้วยบัตรเดบิต Let SCB Plus สิคะ บัตรเดบิตเหรอคะ ใช่ค่ะ บัตรเดบิต Let SCB Plus ก็คือบัตร เอ ที เอ็ม ที่เราคุ้นเคย สามารถใช้จ่าย แตะรูดซื้อของ หรือกดเงินสดได้ทุกที่ ทุกเวลา ที่สำคัญมีประกันอุบัติเหตุด้วยนะ บัตรเดบิต Let SCB Plus มีความคุ้มครองอุบัติเหตุให้เลือกถึง สาม ประเภท หมดห่วงเรื่องค่ารักษาพยาบาลต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้งสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท หรือหากกรณีนอนโรงพยาบาลจากอุบัติเหตุก็มีชดเชยรายได้ให้สูงสุดวันละ หนึ่งพัน บาท พร้อมคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด สามแสน บาท เรามีบัตร สาม ประเภทนะคะ ค่าธรรมเนียมเริ่มต้นวันละไม่ถึง สอง บาทค่ะ มีบัตรแล้วต้องใช้ให้คุ้ม เมื่อใช้จ่ายสะสมผ่านบัตรครบทุก หนึ่งพัน บาท รับ หนึ่ง สิทธิ์ลุ้นทองสูงสุด สี่สิทธิ์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถ้าใช้บัตรใบนี้เติมน้ำมัน หรือช็อปที่ Big C Lotus รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับบัตรเดบิต Let SCB Plus เพิ่มเติมได้ที่ SCB สาขาใกล้บ้านคุณได้เลยนะคะ หรือคุยกับพนักงานสาขาได้ง่ายๆ ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องรอสายกับช่องทางใหม่ง่ายกว่าเดิม
เพียง add at SCB Connect เลือกบริการยอดนิยม นัดปรึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ เลือกวัน และสาขาที่สะดวก เพียงเท่านี้ก็นัดหมายคุยกับพนักงานสาขาในทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้ว